สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะ แนะนำเลยนะ คันนี้ราคาเบาๆแน่นอน ถูกใจแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Leochino สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน อ่ะนะครับสำหรับเจ้า Leochino สองร้อยห้าสิบ ซีซี คันนี้นะ สภาพสวยมากๆเลยนะ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ สามพัน กิโล ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ผ่อนได้ด้วยนะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูสภาพกันนะ สวยๆ นะครับ ใหม่ๆเลย สามพัน กิโลเท่านั้น มีท่อแต่งมาให้แล้วด้วยนะฮะ อ่า นะครับ นี่ ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ โอ้โห เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปนะครับ อ่ะ สนใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ